Steph Orders gets it back. Three to tie. Steph, three. Got it! Oh, how good!
คลิปที่คุณได้ดูเมื่อกี้กันนะครับ เขาคือ Stephen Curry ผู้ที่ยิง 3 แต้มเป็นอันดับหนึ่งของ NBA วันนี้เราจะมาพูดถึงความสุดยอดในการยิง 3 แต้มของเขากันนะครับ ก่อนอื่นเลยสำหรับผู้ชมบางท่านที่ไม่ได้เล่นบาสเกตบอล ผมจะพูดง่ายๆแล้วกันครับ ว่ายิง 3 แต้มมันยากขนาดไหน เส้น 3 แต้มห่างจากห่วง 25 ฟุต หรือประมาณ 7.5 เมตร แถมยังต้องชู้ตลูกบาสที่มีขนาด 9 นิ้ว หรือ 22 เซนติเมตรให้ลงห่วงขนาด 18 นิ้ว หรือ 45 เซนติเมตร แค่คิดก็ยากแล้วใช่ไหมครับ แล้วค่าเฉลี่ยของนักบาส NBA อยู่ที่ 32% แต่ค่าเฉลี่ยของ Stephen Curry อยู่ที่ 42.7% รู้ได้ถึงความสุดยอดของเขาแล้วนะครับ แถมเขายังเป็นคนที่ยิง 3 แต้มมากที่สุดด้วย ยิงมากที่สุดแถมยังคมที่สุด จะโหดไปไหม
Ford picks up Curry, forces into a tough shot, which of course he makes. Unbelievable.
ความพิเศษของเขาก็คือเขาเริ่มยิงบอลทันทีที่เริ่มกระโดด ต่างจากนักบาสทั่วไปที่จะกระโดดถึงจุดสูงสุดก่อนแล้วจะค่อยปล่อยบอล มาพูดถึงเรื่องวิถีโค้งของบอลดีกว่านะครับ วิถีชู้ตของเคอรี่จะอยู่ที่ 16.23 ฟุตจากพื้นสนาม แต่ของผู้เล่นคนอื่นจะอยู่ที่ 15.77 ฟุต เท่ากับว่าเขายิงสูงกว่าและยิงโค้งกว่าคนอื่น จนทำให้เกิดมุม 46 องศาจากปากห่วงและจุดที่ใช้ยิงบอล นั่นใกล้เคียงกับคำว่าลูกชู้ตสมบูรณ์แบบ
Crazier things. Message is we do have what it takes to turn it around, but it's
But into the hands of Lamb. Curry wide open. 50. You bet.
ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปในวันนี้ ผมขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับ ถ้าใครอยากให้มีคอนเทนต์แบบนี้อีกก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ถ้ามีโอกาสผมจะมาทำคลิปอย่างนี้อีก ขอบคุณทุกคนครับ ลาแล้วครับ
How come my day be better when I'm with you? You're the only one.